มันก็มีคุณค่าระดับหนึ่งนะอาจจะ ขับไปซื้อแกงส่งลูกส่งหลานอะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรามา เสริม option เนี่ยรวมร่างมันออกมาเป็นรถแบบนี้ มันก็น้องๆ food truck นะ อาหารของเราอย่าลืมนะครับ street food ของเราเนี่ยแม่งโคตรอร่อยแล้วก็จริงๆแล้วอร่อยที่สุดในโลกด้วยนะ เป็นรถเข็นออกไปหรือว่ารถซาเล้งที่มันยังไม่สวยนะครับผมว่าถ้าเราเสริมด้วยรถสวยๆหน่อยนะครับ พ่วงข้างซาเล้งที่มีไอเดียมีสไตล์หน่อยนะครับฝรั่งมังค่านะครับหรือนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวบ้านเราพอเขาถ่ายรูปออกไปเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดการท่องเที่ยว ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่กู้สถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นึกออกไหมเหมือนฝรั่งมันบินมามันต้องไปดำเนินไปตลาดน้ำเพราะมันรู้ว่า character ของตลาดน้ำเป็นคนพายเรือแล้วก็ขายของมันน่ารักดี ในยุคที่ 20-30 ปีที่แล้วที่เขามาเจอเขาว่ามันน่ารักดีแต่ยุคนี้ผมว่าถ้าเราไม่มีอะไรใหม่ๆดึงดูดเขามาเขาก็จะไม่มารอบ2รอบ3รอบ4นะครับ รอบนั้นเข้ามาดูตลาดน้ำรอบนั้นเขามาอาบน้ำช้างรอบนั้นเข้ามาเที่ยวถนนข้าวสารมาเที่ยวพัทยามาเที่ยวทะเล รอบต่อไปก็อยากให้เขามาดูตลาดที่เป็นซาเล้งนะดู character นี้สมมุติว่าต่อไปมันดังเรื่องนี้ เหมือนเขามาเขาก็ต้องนั่งตุ๊กๆถ่ายภาพนะคุณลองดูเราฝรั่งเขามาแต่ถ้าเกิดต่อไปเขามาปุ๊บเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปเยาวราชเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปกินอาหาร street food ของประเทศไทยอร่อยมากถ้ามันมากินเสร็จปุ๊บแล้วรถมันน่ารักรถมันสวยด้วย ภาพเหล่านั้นสมัยนี้นะครับ Facebook หรือว่าออนไลน์เนี่ยมันชั่วข้ามคืนถ้าเกิดเขามาปุ๊บแล้วรถเราสวยอาหารเราอร่อยเนี่ยมันช่วยผลักดันช่วยเด่นนะเชื่อว่าทุกบ้าน เชื่อว่า หลายบ้านเลยล่ะ เปอร์เซ็นต์มันเยอะมากที่จะมีรถเดี่ยวๆนะ เสร็จแล้วอาจอยากจะค้าขายอาจจะดิ้นรนเกินไปอาจจะต้องอยากไปซื้อรถกระบะอะไรเงี้ยผมว่าโปรเจกต์มันใหญ่เกินไปเริ่มแรกเริ่มเดิมทีก็ หาเศษเหล็กหรือว่าหาช่างเชื่อมแถวบ้านนี่แหละต่อเป็นซาเล้งขึ้นมาก่อน นะ ใส่ไอเดียเข้าไปทำให้มันดูน่ารักดูเก๋ไม่ต้องใช้เงินเยอะทำให้มันสวยๆขึ้นมาแล้วก็ออกไปขายของเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เอารถ2คันนี้มาให้ดูก็คือว่า ให้ดูว่ารถเปล่าๆเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เวลาที่เรามองอ่ะ มันก็มีคุณค่าระดับหนึ่งนะอาจจะ ขับไปซื้อแกงส่งลูกส่งหลานอะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรามา เสริม option เนี่ยรวมร่างมันออกมาเป็นรถแบบเนี้ย มันก็น้องๆ food truck นะ น้องๆรถกระบะนะเป็นรถเล็กๆเหมือนกันนึกออกไหมบางคนไปทำ food truck เนี่ย หมดคันหนึ่ง3 4 5 แสน เวลามันขายเฉาก๊วยถ้วยหนึ่งอ่ะมันก็ขาย20-30เท่ากับเรา เราหมดไม่กี่พันไม่กี่หมื่นเราก็ขายเฉาก๊วยถ้วยละ20-30เท่ากับมันเอาเด ธุรกิจยุคนี้สมัยนี้นะคิดว่าเราต้องลงทุนน้อยกว่าไอเดียเราเด็ดๆอย่างเงี้ยผมว่าไปรอดนะ